จบ ตัดมันออกไป แล้วเอาไปต่อกัน ถ้าเราต้องการให้มันเป็นชิ้นเดียวกัน เราก็ตัดชิ้นหลังด้วยนึกออกปะสมมุติว่านี่คือชิ้นหลังเรา เราก็ตัดชิ้นหลังด้วย เอาเราก็ตัดชิ้นหน้าด้วย ชิ้นหน้าอย่าลืมปิดเกตก่อนตัด เราก็ตัดชิ้นหน้าด้วยชิ้นหลังด้วย แล้วก็เอามันมาประกอบกัน อันนี้คือชิ้นหน้า อันนี้คือชิ้นหลัง อันนี้คือชิ้นหลัง แล้วก็อย่าลืมใส่ไอตะขอด้วยสามเซน อันนี้ก็คือเป็นขอบตัดต่อ คือตัดจากกระโปรงออกมาเลย จะเอากี่เซนก็ได้ ง่ายด้วย แล้วก็มาเย็บต่อ
วาด วาดโค้งตาม
ตามใจชอบเราเลย
แล้วสวยไหมครับ
สวย
มันก็คือเหมือน
มันก็คือกับตัวกระโปรงเราตัดออกมาต่อ
มันก็คือเหมือนขอบโค้ง
มันจะแยกจากกัน
แต่มันแยกจากกันแค่นั้น
แยกจากกันใช่
แค่ตัด
อ่า อันนี้จะตัดจากตัวกระโปรงเรา
ขาดเลย
จะไม่เหมือนกันนะไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวเอามาเย็บต่อ
เออ
อีตัวนี้คือตัวที่เราตัดจากกระโปรงออกไปเลย
แล้วเราเอานี้มาต่อติดแล้วก็ไปกิ้งผ้าเลย
ใช่ อย่างนั้นเลย กับอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นขอบหลบ ขอบหลบหมายความว่ามันไม่มีขอบ มันเป็นขอบในตัว ก็คือกดรอยเหมือนกัน เพียงแต่ไม่ตัดออก แค่กดรอย เอาไปเย็บหลบลงไปในขอบเอว
เพิ่มผ้าเอา
อ่า ไปเพิ่มผ้าเอาไม่ตัดออกจาก pattern แต่กดรอยออกมา กดรอยตรงนี้ออกมา ห้ามตัด
มันก็กลายเป็น
แต่ตัวแรกตัดนะ ขอบตัดต่อคือตัดออกมาเลย จาก pattern คือตัดเลย แต่อีกตัวหนึ่งคือขอบหลบ ไม่ตัด แต่กดรอยออกมา แล้วมาเย็บหลบลงไป
ก็คืออยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
อ่ะแล้วทำเพื่ออะไร
ก็เอวสูงต้องทำแบบนั้น เอวต่ำต้องทำแบบนั้น ไม่โชว์ขอบ ไม่ต้องการมีขอบ
ครูคะ
เขาเรียกว่าขอบหลบ
แล้วเวลาตัดผ้าเนี่ยเหมือนกลาง pattern ออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนิดๆที่เหมือนเหมือน
เราต้องปรับนิดนึงลูก ยังไงเวลาเราเอาออกมาแล้วถ้าเกิดว่ามันแหลมเกินไป เราต้องมีการปรับ ปรับเอวให้สวยให้ smooth ก่อนตัดผ้า
แต่แต่ยังไงมันก็ต้องเป็นประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
นิดหนึ่ง
นิดเดียวไม่เยอะ แต่ว่ามันจะ smooth
คือมันดึงมันดึงผ้ามัน
เราปรับได้เอวเนี่ยปรับได้นิดหน่อย เพราะว่าถ้าการที่เราเอวโค้งปุ๊บเนี่ยมันมีความเฉลียง เวลาเฉลียงปุ๊บผ้ามันจะยืดได้นิดหน่อย เราปรับนิดนึงได้ เก็บเข้าไปหน่อยนึงก็ได้
แล้วต้องใช้ผ้าผ้าเลยนะผ้าแถบอะไรผ้า
ผ้ากาวต้องใช้แน่นอน
ใช้ผ้ากาวอย่างเดียวแต่ไม่ได้ใช้ผ้าหนักแกวกาวหนามาก
ไม่ต้อง ถ้าเป็นตัดต่อนี่ไม่ต้องกาวหนา เราใช้กาวธรรมดาเพลนๆได้